รอก่อนเลย โอ้ย อ่ะอันนี้ป้าจันเขาต้มเขานึ่งฟักทองไว้ให้ ลาบปากคุณนายจ่อย เขาต้มให้กินที่บ้านนี่แหละ แต่แม่โอเจ๊กจิกมาให้พาเพลิน นั่งดีๆ นั่งดีๆ เออเฮ้อ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เนี่ย อ่ะ พอก่อน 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 เดี๋ยว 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 โวยนะ โวยนะ เดี๋ยวดีดล่มใส่เลย ไป ไปนั่งรอ ไปนั่งรอ นั่งลงรอ เดี๋ยวแม่หงายท้องมึงไม่ต้องกินเลย นั่งลง รอด้วย รู้ด้วยเว้ยว่าแค่สิบตรงไหน อ่ะ เอาดีๆ ดีๆ สวยๆ อ่ะ กินไปนะ ค่อยๆกิน ตาเหลือกแล้วน่ะ กินข้าวกลับขึ้นมาค่ะ ปามาส่งเมื่อกี้นี้ เช็ดตุงเช็ดตัวเสร็จ พลังก็มาเลย วิ่งเหินขึ้นมาเลยค่ะ แม่โอไม่ได้ถ่าย ได้ยินแต่เสียงฝีตีนน้อง แกวกแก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 กข้างนอกลั่นเลยค่ะ อ่ะ เล่นไป ดูมัน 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 เออ เออ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ เออ ไปใส่เสื้อก่อนเลยดีกว่า ใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อให้มันเสร็จแล้วไม่ให้รางวัล มันไม่พอใจ มันชักกระแด่วกิ้งกิ้ง ไปเลย ไปเข้าที่นอนเลย ทำอะไรก็ไป จะเล่นดีดต่อให้ห้องพังก็ไป เออ ไปเลย เฮ้อเฮ้อ แม่อีก อ้าว เอาโห พาเพลิน เบาได้เบา ไม่ต้องกระโดดขนาดนั้น มา เอานี่โยนเล็กๆนี่ เออ ไปเลยทางนู้นน่ะ เออ อยู่นั่นแหละ เออไปนอนเล่นไป ขี้เกียจ ตายแล้วหันไปทีนึงคาบถุงขนมเลย
โอ้แต่ต้องงดแล้วมั้งเนี่ยฮะ
โอ้โห
หือ
ล้ำแล้วก้าวก้าวหน้าเกินไปแล้ว
หือไปเก็บเลยเอาไปให้แม่เลย เก็บไปให้แม่เลย
ดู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 ให้ดูดูนะน่ะ ไปให้ตรงนู้นด้วยป๊าป๊าจะได้ถ่ายง่ายๆแล้วแต่อีกถุงนึงก็มียังไงก็ได้อันนั้นจะเสร็จเสร็จแล้วนะพระอกกินกับลูกจะหมดแล้ว
ตรงนี้เหรอ อืมอืม
ค่ะเฮ้ย
นิ่ง นิ่ง
โอ้ย
จะพูดอะไร
หยุดหยุดแม่ไม่แย่งหรอกถึงแม่ชอบกินถุงนี้ก็เหอะ
นี่นิ่งหยุด นิ่งรอ รอเลย รอ รอ เนี่ย
เอ้าทำไม
ช้าช้า
ระวังหกนะใส่มือ
เป็นป่นไง
ก็ไปเปลี่ยนถุงนะคะ
ไม่ให้มัน ป่นกินกลัวมันติดคอ มันบี้
มันกรอบมันเคี้ยวได้อันเนี้ย
อืมเนี่ย รอ
มันไม่แข็งมันกรอบเห็นไหมแล้วมันก็หกพื้
เอ้าหยุด ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ
น
พอพอแม่ดุแล้ว
ก็หยิบให้เป็นชิ้นใส่มือ
มันป่น
เนี่ยเดี๋ยวมดขึ้นโห
ไม่มีแล้วพอจบจบ
แม่ทำตาลุกให้แม่เลย ที่นอนแม่แล้วแม่นอนตรงไหน
ว่า
น่ะทำเป็นนอนขวาง ก็ไม่ได้เปิดแฟลชไม่ได้เปิดไฟ เออ นอนไปเลยปะโมโหละ อะไร
อะไร
ตาย
นี่เป็นการเป็นการเรียกของมัน
เนี่ยอันนี้คือการปลุกค่ะตอนเช้าก็ปลุกแบบนี้ เวลาน้องตื่นและอันนี้คือปวด
แล้วใครจะไม่ ใครจะไม่ตื่น
และอันนี้คือปวดฉี่รอบดึกนะคะตอนนี้คือสี่ทุ่มครึ่งค่ะ ไปกับป๊าเลยแม่ไม่ไปนะ
เฮ้ย
ไปเลยแม่ไม่ไปนะแม่รอตรงนี้ โอ้โหอีตูดหมึก มาละมาละอ้าวยืนให้แม่เช็ดก้นเข้าใจ ไปเชิญป้าเรียกหน่อยค่ะ ไปเลยเข้าที่นอน หมดภารกิจแล้ว คืนนี้จะนอนแล้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวประมาณนี้ค่ะน้องก็จะเป็นแบบนี้แหละกว่าเราจะหมดภารกิจเราไม่ต้องมาโดใส่ไปนอนเลย ไปขึ้นหาป้าเลย ไม่มีไปฉี่จะมากินหนมตลกตลกไปนอน คัด